หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดหัวการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกประจำฤดูกาลนี้ด้วยการบุกไปเอาชนะอาหยักซ์อัมสเตอร์ดัมทีมแกร่งได้ถึงประเทศฮอลแลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูห้าประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กันแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับหากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ลิเวอร์พูลในวันนี้มีปัญหาในการจัดทีมพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรับ เมื่อขาดนักเตะตัวหลักหลายรายไม่ว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์ เวอร์กิลฟานไดค์ และโจเอลมาติฟที่ไม่พร้อมลงสนาม นั่นทำให้วันนี้เยอร์เกนคล็อปเลือกใช้อาเดรียนลงมาเฝ้าเสาเป็นผู้รักษาประตูตัวจริง ขณะที่ปากหลังตัวกลางก็ถอยเอาฟาบินโยลงมายืนเป็นเซนเตอร์ฮับจำเป็นจับคู่กับโจโกเมส แบ็กซ้ายยังคงเป็นหน้าที่ของแอนดรูโรเบอร์สันประจำการตามปกติเช่นเดียวกับทางแบ็กขวาที่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงเล่นได้เช่นเดิม แผงมิดฟิลด์สามคนวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเมื่อจอร์จินิโอไวนาลดุมได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งแทนที่เตียโกอาคันทาราที่ได้รับบาดเจ็บขณะที่เคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ดาวรุ่งลงมาขับเคลื่อนเกมกลางสนามโดยมีเจมส์มิลเนอร์แข้งมากประสบการณ์ลงมาเติมความเก่าอีกรายด้านสามประสานแดนหน้าไม่มีปัญหาใดๆอยู่กันพร้อมหน้าทั้งซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาที่ลงโจมตีเกมริมเส้นขณะที่โรเบโตเฟเมโนค้ำเป็นศูนย์หน้าตรงกลาง เริ่มเกมมาได้เพียงสามสิบห้านาทีกลายเป็นฝั่งลิเวอร์พูลทีมเยือนที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่มาเน่พลิกบอลจากลูกทุ่มได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจะหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายยิงขุดดินไปติดดาลี่บรินแต่โชคดีที่บอลไปชนนิโคลัสตาเกียฟิโกกระดอนเข้าประตูตัวเองส่งให้หงส์แดงออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ท้ายครึ่งเวลาแรกก็มีจังหวะให้ได้เสียวเมื่อเจ้าบ้านเกือบมาได้ประตูตามตีเสมอแบบสุดๆในนาทีที่สี่สิบสี่ของการแข่งขันมาดูซานทาดิชกระดกบอลข้ามหัวอาเดรียนไปแล้วแต่ฟาบินโญ่ตามลงมาซ้อนสกัดออกจากเส้นประตูได้อย่างหวุดหวิดทำให้จบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์นี้เริ่มครึ่งเวลาหลังมาได้เพียงนาทีเดียวอาหยักซ์ก็พลาดโอกาสทองไปอีกครั้งเมื่อดาวีคราเซนวิ่งเข้ามาตะบันเต็มๆด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษอาเดรียนป้องกันไม่ทันแล้วแต่บอลพุ่งชนเสาไปอย่างน่าเสียดาย ในช่วงที่เหลือของเกมการแข่งขันทั้งสองทีมต่างก็มีโอกาสเข้าทำหลายต่อหลายครั้งแต่ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้สุดท้ายแล้วเป็นลิเวอร์พูลบุกมาคว้าสามคะแนนสำคัญได้ก่อน ทีนี้เราขยับมาดูห้าประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน หนึ่ง ในวันที่ไม่มีฟานไดค์ คำถามใหญ่ก่อนเกมในนัดนี้ก็คือลิเวอร์พูลจะทำอย่างไรในวันที่ไม่มีหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดของโลกอย่างเวอร์กิลฟานไดค์มาคอยประคองแนวรับเหมือนอย่างเคย เราต้องยอมรับกันเลยว่านี่คือนักเตะที่ย้ายเข้ามาและยกระดับเกมรับของลิเวอร์พูลขึ้นมาอย่างชัดเจนหลังจากก่อนหน้านี้ทีมมีปัญหาในการป้องกันประตูมาโดยตลอดหากนับเฉพาะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเพียงปีเดียวดาวเตะดัชแมนก็ลงสนามให้ทีมไปทั้งสิ้นถึง สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ นาทีซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเขากับทีมได้เป็นอย่างดี ในช่วงครึ่งแรกของเกมเมื่อคืนนี้เราจะเห็นได้ว่าอายักซ์หาช่องเข้าทำได้บ้างซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแนวรับไม่ได้รับการช่วยเหลือมากเพียงพอจากแผงมิดฟิลด์ด้วยเอาล่ะหลายท่านอาจจะบอกได้เช่นกันว่านั่นก็เป็นปัญหาที่ลิเวอร์พูลต้องเผชิญในฤดูกาลนี้แม้กระทั่งตอนที่มีฟานไดค์ยืนคุมแนวรับอยู่ด้วยก็ตาม อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เลวร้ายก็คือการที่เราได้เห็นนักเตะแนวรับทั้งหมดของทีมกลับมาเล่นกันอย่างมีสมาธิมากขึ้นในยามที่ขาดผู้นำอย่างปะการังทีมชาติฮอลแลนด์ไป ปะการังจำเป็นอย่างฟาบินโยก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้ไม่เพียงเฉพาะในการสกัดบอลออกจากเส้นได้อย่างสุดยอดเท่านั้นแต่ผลงานโดยรวมของเขาก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่งจนคว้ารางวัล Man of the Match ประจำเกมนี้ไปครอง ด้านโจโกเมสที่หลายคนเป็นกังวลกันว่าอาจจะเป็นบ่อของทีมหรือไม่อย่างไรหลังเล่นผิดพลาดให้เห็นอยู่หลายครั้งในช่วงหลังแต่ในเกมที่อัมสเตอร์ดัมเขาก็คลายความเป็นกังวลของแฟนบอลไปได้เยอะทีเดียวโดยปกติแล้วเขาจะมักลงเล่นเป็นเหมือน partner ระดับ junior ยามยืนคู่กับฟานไดค์ทว่าในตอนนี้เจ้าตัวก็มีโอกาสได้ก้าวขึ้นมาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำมากขึ้นและนั่นก็คือสิ่งที่เขาทำได้ดีทีเดียวและสมควรได้รับเครดิตสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ สอง ประสบการณ์แบบเต็มๆของอาเดรียน นอกจากตำแหน่งปะกลางตัวกลางที่ขาดผู้นำอย่างฟานไดค์ไปแล้วอีกหนึ่งตำแหน่งที่แฟนบอลของลิเวอร์พูลบางส่วนเป็นกังวลไม่แพ้กันก็คือผู้รักษาประตู หลังจากอลิสันเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บหัวไหล่ระหว่างการฝึกซ้อมทำให้ต้องพลาดการลงสนามหลายนัดและกำลังอยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตกลับมาอีกครั้งนั่นทำให้เกิดเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลบางส่วนว่าอยากเห็นทีมเสริมผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเพราะไม่ไว้วางใจในผลงานของอาเดรียนผู้รักษาประตูมือสองของทีมนั่นเองแน่นอนว่าเมื่อผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเป็นหนึ่งในโกลที่เก่งที่สุดของโลกความคาดหวังจากแฟนบอลจากตัวสำรองของทีมย่อมอยากเห็นคนที่มีฝีมือไม่ห่างกันมากนักอย่างไรก็ตามหลังจากเกมที่ทีมปราชัยแบบยับเยินถึงเจ็ดประตูต่อสองต่อแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกหนึ่งในคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดก็หนีไม่พ้นผู้รักษาประตูที่ทำหน้าที่ในวันนั้นอย่างอาเดรียนนั่นเอง ทว่าเยอร์เกนคล็อปก็ยังคงออกมาปกป้องและสนับสนุนลูกทีมของเขาอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันก็ไม่อนุมัติการเซ็นสัญญากับแจ็คบัตแลนด์จอมหนึกของสต็อกซิตี้ตามเสียงเรียกร้องจากภายนอก สุดท้ายแล้วการตัดสินใจดังกล่าวของนายใหญ่ชาวเยอรมันก็ได้รับผลตอบแทนจากลูกทีมของเขาเมื่ออาเดรียนเก็บคลีนชีทได้สำเร็จในเกมเมื่อคืนนี้และมีจังหวะโชว์เซฟสวยๆให้เห็นหลายครั้ง มันชัดเจนว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกของเกมนั้นเขายังคงมีอาการประหม่าให้เห็นบ้างแต่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็จัดการกับความมั่นใจของตนเองได้อย่างดีเยี่ยมและก้าวขึ้นมาได้อย่างสง่างาม สาม การเปลี่ยนตัวสามคนรวดพร้อมเพรียงกัน หลายคนที่ได้ชมเกมอาจจะสงสัยว่าทำไมนัดนี้ถึงมีการเปลี่ยนตัวได้เยอะแยะเพียงนี้เพราะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอนุญาตให้เปลี่ยนตัวสำรองได้ทั้งหมดห้าคนในซีซั่นนี้ซึ่งเป็นมาตรการพิเศษในช่วงหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของนักเตะซึ่งจะแตกต่างจากในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่กลับไปใช้การเปลี่ยนตัวสำรองได้สามคนตามปกติ ในช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกของเกมซึ่งทีมยังคงนำอยู่แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์และเกมก็ยังไม่ขาดทว่าเยอร์เก้นคล็อปก็แสดงให้เห็นความมั่นใจในลูกทีมของเขาด้วยการเปลี่ยนตัวฝาประสานแนวรุกตัวจริงออกพร้อมกันรวดเดียวทั้งซาดิโอมาเน่โรเบโตเฟเมโนและโมฮัมเหม็ดซาลาต่างก็ได้ออกมาพักพร้อมกันทั้งหมดโดยส่งดิโอโกโชตาเซดานชากีลีและทาคุมิมินามิโนะลงไปทำหน้าที่แทน แน่นอนว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่นายใหญ่ชาวเยอรมันได้เตรียมการเอามาไว้ก่อนแล้วเพื่อต้องการรักษาความสดของนักเตะแกนหลักที่สำคัญที่สุดของทีมเอาไว้ หากเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดแล้วจะเข้าใจได้ถึงการตัดสินใจดังกล่าวของคล็อปพอลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงโปรแกรมสุดชุกที่ต้องลงสนามถึงหกนัดในช่วงเวลาเพียงสิบแปดวันหรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยหนึ่งเกมในทุกๆสามวันเลยทีเดียว มาเน่ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกมานั้นมีการเอาน้ำแข็งมาประคบที่ขาขณะที่สองคนที่เหลืออย่างเฟเมโนและซาร่าก็ได้พักเพิ่มเติมเอาไว้ใช้งานในเกมนัดอื่นๆต่อไป ทั้งนี้คล็อปได้ใช้โควต้าเปลี่ยนตัวครบทั้งห้าคนโดยจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ถูกส่งลงมาทำหน้าที่แทนเคอร์ติสโจนตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลาเช่นเดียวกับลีสวิลเลียมปากกหลังดาวรุ่งที่ได้ลงประเดิมสนามเกมแรกในแชมเปี้ยนลีกตอนนาทีสุดท้ายลงมาทำหน้าที่แทนเจมส์มิลเนอร์นั่นจะเป็นสิ่งที่เราได้เห็นมากขึ้นสำหรับการแข่งขันฤดูกาลนี้เพราะการหมุนเวียนนักเตะลงสนามจะมีความสำคัญมากกว่าเคยในซีซั่นที่นักเตะต้องกรำศึกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วและแทบจะไม่มีเวลาได้หยุดพักเลย สี่ ไวนัลดุมยังคงสำคัญ นับตั้งแต่การย้ายเข้ามาของติอาโก อาคันทาราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ทำให้ทุกสายตาไปจับจ้องที่อดีตดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกรายนี้อย่างแท้จริงมันชัดเจนและไม่มีข้อถกเถียงเลยว่าติอาโก้นั้นเป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริงและนั่นก็ทำให้เพื่อนๆบางคนลืมไปเลยว่าในทีมยังมีนักเตะอีกคนหนึ่งที่เป็นขุมกำลังสำคัญของเยอร์เก้นคล็อปมาโดยตลอด แน่นอนว่าเขาคนนั้นก็คือจอร์จิโนไวนาลดุมที่ตำแหน่งของเขาได้รับผลกระทบโดยตรงจากการย้ายเข้ามาของติอาโก้ดังกล่าวแต่เจ้าตัวยังคงแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มเปี่ยมยามได้รับโอกาสลงสนาม นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นกันในเกมที่โยฮันครัฟอารีนาเมื่อจีนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือการกลับมาโชว์ฝีเท้าในบ้านเกิดที่ประเทศฮอลแลนด์ของเขา หลังเคยค้าแข่งกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเฟเยนอร์ดและ พี เอส วี ไอโฮเฟนมาแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี โชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานของตัวเอง และนั่นก็เป็นเหตุผลอธิบายได้ว่าทำไมแม้สัญญาของเขาใกล้จะหมดลง แต่คล็อปถึงยังคงไว้วางใจในตัวนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก ห้า มินามิโนะเข้าตาคล็อป มินามิโนะถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งเวลาหลัง และแม้จะได้โอกาสอยู่ในสนามราวครึ่งชั่วโมง แต่นั่นก็เพียงพอจะสร้างความประทับใจให้กับเจ้านายของเขาได้ ในการให้สัมภาษณ์หลังเกม เยอร์เก้นคล็อปได้กล่าวตอนหนึ่ง ชื่นชมตัวมินามิโนะเป็นพิเศษ ทาคิเหมือนเป็นเครื่องจักร เขาอยู่ไปทุกที่เลย คล็อปกล่าว เขาลงมาช่วยเกมรับเหมือนเป็นปีศาจที่ตามรังควานฝั่งตรงข้าม และในเกมรุกเอง เขาก็ได้จังหวะ หนึ่งสอง ได้อย่างเข้าขากับดิโอโกโชตา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับผลการแข่งขันในเกมนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ